เป๊ป กวาร์ดิโอล่าสนใจคว้าตัวคิมมิชจากบาเยิร์น ต่อกรณีบาเยิร์นมิวนิกต้องการตัวไคล์วอล์กเกอร์แบ็กตัวเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุด ก็มีการเล่นข่าวว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่เรือใบสีฟ้า เล็งจะคว้าตัวโยชัวคิมมิชมาจากทางเสือใต้เช่นเดียวกัน บาเยิร์นคว้าตัวเจากันเซโลไปจากแมนซิตี้ในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวมกราคมที่ผ่านมา และในขณะที่ไม่ได้มีการซื้อขาดแบ็กขวาชาวโปรตุเกสก็มีรายงานเมื่อเร็วๆนี้ว่าพี่เสือต้องการตัววอลเกอร์ไปโดยใช้โอกาสที่นักเตะเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญา กระนั้นล่าสุดเป๊ปเป็นข่าวว่ากำลังต้องการตัวคิมมิช ให้โยกจากอาลีอันอารีนามาเป็นลูกทีมของตนอีกครั้งที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อกุนซือสเปนิชมองเห็นว่าดาวเตะเยอรมันจะเข้ากับแผนการเล่นของตัวเขาได้เป็นอย่างดีด้วยความสารพัดประโยชน์สามารถเล่นได้ทั้งฟูลแบ็ก และกองกลาง ความสารพัดประโยชน์ของแข้งวัย ยี่สิบแปด ปียังจะทำให้เขาเป็นตัวแทนที่ยอดเยี่ยมของทั้งวอลเกอร์และอิลกายกุนโดกัน ที่มีโอกาสจะย้ายออกจากแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งคู่ เป๊ปยังเป็นคนคว้าคิมมิชมาจากแอร์เบไลซิกตอนปี สองพันสิบห้า ที่ตัวเขากำลังคุมทีมบาเยิร์นก่อนที่นักเตะจะสร้างผลงานติดลมบนจนเป็นหนึ่งในคีย์แมนของทัพเสือใต้ตลอดหลายปีหลัง จากความสนใจที่มีต่อคิมมิชส่งผลให้ดีลที่บาเยิร์นต้องการตัววอลเกอร์อาจเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าที่คิดด้วยการส่งนักเตะแลกกันโดยตรงของทั้งสองฝ่าย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงซิตี้ถือได้ว่าได้ของดีมากอีกหนึ่งคนแน่นอน หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ